ฮะ
ผีออก ผีโบ
เรือเหาะ
ผีโบ
อ๋อ
ผีโบ
ตอตะโก
ผีแม่
อ๋อจะทอดแห
โอ้ยเฮีย เฮียผีแม่ผีออก
คนไหน
ผีออก
คนไหน
กูบอกว่าผีหลอก มึงแปลเป็น
ที่ไหน
กูให้มึง ตรงไหนเมื่อกี้ใครเรียกรับตังค์
เขาให้ฉัน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ทำไมรู้สึกเหมือนเยี่ยวจะแตก เราชื่อพายเรือคายักนะ เธอ มาคนเดียว
มาคนเดียวจ้ะ
หนาวไหมอุ้ย <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย ไม่น่าถามเลยใช่ไหมพอแบบว่าเรา มาที่นี่5 คืนแล้วเรา อยากจะขอสักวัน พาผู้หญิงอย่างเธอไปเดิน ดมฝุ่น PM ทะเลอะไรเงี้ย ไปเปล่า
ไปที่ไหนดีจ๊ะ
ที่หาดไงทะเลบางแสนน้ำใส ใสนะไปมั่ง
ไปก็ไปจ้ะ
เราไม่ได้เป็นไรนะเราดีด ตัวขึ้นมาเพื่อเจอเธอ แบบว่านี่ดูดิดูดิดูนี่มีอะไรติดอยู่ก็ไม่รู้ แพรวพราวไหม ดี ขอบ้านอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่ไม่ไกลหรอกจ้ะ
อยู่ไม่ไกลเหรอ สักตรงไหน
อยู่ตรงโน้น
ไม่ต้อง ไม่ฮะ เจ้าพ่ออยู่ด้วย ไม่เป็นไร นี่อยู่ในร้านดีกว่าของกินเยอะ ในร้านดีกว่า นะ เอ จะพาเธอนั้นไปลอยทะเล
จะเอาเธอนั้น ไป ลอยทะเล จะเอา นิสัย
ใจโล
คน ใจ
โลเลสักทีสิ
โล เล
เราไม่อยากร้องแล้วว่า เราอยากไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้ล่ะ เธอไปร้องตอนที่เราทำก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> เมื่อวันซืนเธอโทรหาเราตลอดเลยอะ ทำไม เช้าเช้าแล้วไม่หลับไม่นอนเลย เราจะกลับบ้านเราไม่ได้กลับเลย
โทรแล้วก็ไม่รับ
ก็ให้นอนมั่งสิ เดี๋ยวไปส่งบ้านไปเป้า
ไปจ้ะ
มี
เดินไม่ไหวจ้ะ
เดินไม่ไหว ขึ้นหลังมา หลังพี่เนี่ยเหมือนกำแพงเบอร์ลิน ขึ้นมาเลย
ไหวแน่นะ
รับรองหน้าไม่ทิ่ม ไม่เคยทิ่ม เดี๋ยวหาหลักก่อน
หนึ่ง สอง สาม
ไงโธ่ ถ้าได้นอนเยอะวันเดียวอ่ะโธ่เอ้ย ไป่ะเดี๋ยวพี่นะฮะ
สาว ไปไหนอ่ะ
ใคร
นี่กูอยู่นี่
ไหนวะนะ
หายกูอยู่นี่หันมาดิ อยู่นี่เนี่ยจะไปยัง
จะไปแล้วเนี่ย
โชคดีโชคดี
ไปเถอะ
สาว ให้กูไปก่อนดีกว่าค่อยไป
มีอะไรมึงค่อยโทรมาได้ไหมล่ะ
เอาก่อนดิเดี๋ยวให้กูเดินเข้าฉากก่อนค่อยไปกูยังไม่พ้นฉากนี้เลย
โอ้ยหาย
โอเคโอเค ครับขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ
สาวแม่เรียกแล้วรางวัลหลังจาก
เออ มาไปครั้งนี้ไม่ค่อยอยากได้แล้วอ่ะ
เรื่องมึงเลย
เออ ไปด้วยกัน
ไปจ้า
เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วจ้า
สบายมากเดินได้เป็นชั่วโมงอ่ะ
จ้า
หนู
จ๋า
นี่เราเดินผ่านป่าขี้หรือเปล่าจ๊ะ ทำไมกลิ่นมันไม่สดชื่นเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
พี่คิดมากหรือเปล่าจ๊ะ
เอาคงคิดมากไปเลยนี่ถามจริงๆหนูใช้แกงส้มสระผมไหมจ๊ะ กลิ่นมันออกเปรี้ยวเนาะ
หนูเพิ่งอาบน้ำมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว
เกลือไม่เกาะกังเลยเหรอ เมื่อ3 ปีที่แล้วที่รัก ไหนๆพี่เดินมาส่งขนาดนี้แล้วจะไม่มีของขวัญให้พี่เหรอ
พี่อยากได้ อะไร หรือจ๊ะ
โอ้ยหนูให้อะไรพี่ก็เอาหมดแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงขยับแป๊บนึง
โอ้ ไอ้สารเลย
ขยับนิดนึง โอ้ยอันนี้มีงามไส้มีรถ น้อง
จ๋า
ช่วยเลื่อนส้นออกหน่อยได้ไหมมันกดพี่อยู่ แป๊บนึงมันจะล่วง นี่ เข้าดีแล้ว ไอ้จะล่วงอย่ารัดพี่แน่นวันนี้เมียกูมา น้อง ขอหอมแก้มสักทีได้ไหม
ให้สองทีจ้ะ
ไอ้ตาใจจริงๆเดี๋ยวพี่นับ1 2 3ปุ๊บหอมเลยนะ
จ้า
1
สอง
3
ทำไมไม่หอมผี หรือจ๊ะ
ไม่อยากหอมผี เพราะว่า ผีเหม็น ผี ไม่เอา
ไม่เหม็น
ของมึงมึงก็ว่าไม่เหม็นนะดิ กูพูดไปในพ่อกับกูได้กลิ่นนะ แล้วเหม็นผี
ผี ไม่เหม็น
เดี๋ยวนี้ต่อล้อต่อเถียงแล้วมึงเนี่ย เหม็น มึงเคยล้างผีเปล่า มึงตายไปนานแล้วมึงเอาเวลาไหนไปโดนน้ กูไม่ทำอะไรให้มึง อย่ามาจับเลยเดี๋ยวต่อยผีแม่งเลย กูทำอะไรมึง มึงอยากโดนใช่ไหมได้กูอะของจริงกูไม่กลัวมึงหรอกนี่พอแก่ศรรามรุ่นหนึ่ง อย่าเดี๋ยวมึงโดน นะ โม นี่กลัว
ของปลอม
รู้มากนะเหี้ย